สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Bivoyage นะคะ ตอนนี้ค่ะเฟิร์นอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เรามีที่พักที่แบบเห็นคนลงเยอะมากๆ แล้วเราก็อยากมาลองพัก 2 ที่ด้วยกัน ซึ่งโชคดีมากที่ 2 ที่เนี้ยเขาอยู่ติดกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะนอนอย่างละ 1 คืนนะคะ อยากรู้ใช่ไหมว่าคือที่ไหน เอาเป็นว่าเราบอกเลยดีกว่าค่ะว่า คือคืนนี้เราจะนอนที่เนรมิตค่ะ เป็นไงทุกคนสวยใช่ไหมคะ คือเฟิร์นคุยมาแล้วที่นี่นะคะ เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Rock Lake ที่แคลิฟอร์เนียที่อยู่อเมริกานะคะ ก็คือเหมือนแบบมันจะเป็นลำธารป่าสนที่นั่นน่ะอากาศจะเย็นทั้งที่ที่อื่นน่ะร้อน แต่ว่าแบบอากาศที่นั่นจะเย็นอะไรเงี้ย ก็คือเจ้าของเขาบอกว่ามันก็เหมือนกับที่นี่ลงรถมาเปิดมาคือเฮ้ยเย็นกว่าแอร์ในรถอีกคืออากาศดีมาก แต่จริงๆแล้วตัวเมืองเชียงใหม่อ่ะคือร้อนมาก แต่ที่นี่คืออากาศดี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 นะคะ เขาก็เลยเนรมิตที่นี่นะคะ ให้เป็นเหมือน Rock Lake จะมีทั้งหมด 5 หลังด้วยกันนะคะ แต่ละหลังเนี่ยจะมีชื่อตามรัฐต่างๆของอเมริกานะคะ อย่างเช่น阿拉สกามอนทานาแต่ละหลังเนี่ยก็จะแต่งออกมาไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเฟิร์นได้หลังที่ชื่อว่ามอนทานาค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าหลังของเฟิร์นเป็นยังไงนะคะ ที่พักของเราเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูทีละโซนกันนะคะ แน่นอนว่าโซนที่ชอบที่สุดหนีไม่พ้นโซนอ่างค่ะ มันอยู่ระเบียงอะอากาศเย็นๆ แล้วก็อยู่ติดกับลำธารนะคะ แล้วก็แช่น้ำไปได้ยินเสียงลำธารไป ซึ่งตอนเย็นน่ะ อากาศมันก็จะแบบเย็นสบาย แล้วแช่น้ำอุ่นๆ ตีบาสบอมนะ คือแบบสุดยอดมากๆ มุมที่ 2 ที่อยู่ outdoor นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เป็นโซนที่นั่งเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักตอนกลางวันเนี่ยเราสามารถมาทาน afternoon tea ตรงนี้ได้เลยนะ แบบดีมากเลยมันน่ารักมากอากาศดีมาก แล้วทุกอย่างคือ photogenic คือถ่ายรูปสวยมากเฟิร์นแบบ เข้ามาไม่กี่นาทีก็คือรูปลงได้แบบเยอะมากแล้ว ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำเราก็จะแบบไม่มีประตูนะ เป็นม่านกั้น แถมยัง นี่ค่ะ อาบน้ำแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ นี่ แต่ไม่มีใครเห็นเราเพราะว่าดูนะ ตรงนี้ก็คือไม่มีใครมีแต่ลำธารนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่แบบหันหน้าไปหาห้องอื่นอยู่แล้ว และในส่วนของห้องนอนนะคะ นี่เราจะนอนเป็นอิกลูซึ่งจริงๆอ่ะมันก็แบบไม่ได้มีอะไรมากก็คือจริง ๆ เราเข้าห้องมาก็จะเจอเตียง แล้วก็ที่นั่งนะคะ โซนตรงนี้มีลำโพงให้ แล้วก็มีเป็นฮีเตอร์ที่ใช้งานได้จริง เพราะว่าเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยอากาศจะเย็นมาก ส่วนกลางวันที่นี่ไม่มีแอร์นะคะ แต่ว่าก็จะมีพัดลมให้ ซึ่งถ้าแบบกลางวันเลยอะนะก็อาจจะร้อนหน่อย แต่ว่าช่วงกลางคืนก็คือจะหนาวมาก เฟิร์นชอบที่พักนี้มาก เฟิร์นแบบ ไม่ผิดหวังเลย ถ่ายรูปสวยและของจริงก็คือสวยมาก Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้บรรยากาศดีมากๆนะคะ เมื่อคืนน่ะโคตรดีเลยทุกคนคือแบบ อากาศเย็นสบายมากๆ ในห้องอ่ะเขามีฮีเตอร์ใช่ปะคือจริงๆอ่ะมันก็แอบหนาวแหละก็เลยต้องเปิดฮีเตอร์แล้วก็แบบมานั่งผิงไฟหน้าฮีเตอร์คือให้ feel เหมือนแบบอยู่ต่างประเทศเรานั่งผิงไฟมากเลยอ่ะพอตื่นเช้ามาก็คือบรรยากาศดียังหนาวอยู่เลยอ่ะเนี่ยเราก็ออกมากินข้าวที่ระเบียงกันนะคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ว่าจะแช่น้ำแล้วก็เอ้ยเขามี afternoon tea ให้ด้วย เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเช้านี้เรากินอะไรนะคะ เรามีข้าวต้มหมู ไข่ต้ม น้ำส้ม กล้วย งั้นเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อน ตอนนี้นะคะถึงเวลา afternoon tea แล้ว มีขนมเค้กนะคะ3ชิ้น คัพเค้กอีกหนึ่งน่ารักกินขนมกันเถอะ เราเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินของหวานต่อนะคะ ตอนนี้นะคะเราย้ายมาอีกที่พักหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งห่างจากที่พักเดิมเนี่ยแค่ประมาณนาทีเดียวเองมั้งคือใกล้กันมากๆนะคะ ใครอยากลองแบบหนึ่งทริปเปลี่ยนบรรยากาศก็แนะนำว่าให้ลองดูนะ2ที่นี้เลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเวลาย้ายของก็จะได้สะดวกสบายแล้วก็ง่ายนะคะ ซึ่งที่พักคืนนี้ของเราคือ reveire Camp นะคะ จะเป็นสไตล์แบบรถบ้านแบบนี้ อันนี้นะคะจะเป็นโซนรถบ้านของเรานะคะ ซึ่งเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับระเบียงใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มีอะไรบ้าง มีอ่าง ก็จะมีอ่างให้แช่นะคะ ในห้องเขามีบาธบอมให้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นวิวระเบียงนั่งชิลนั่งเล่นได้ ข้างหลังนั้นจะเป็นห้องน้ำที่แยกออกมาจากตัวรถบ้านนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ จริงๆแล้ว เปิดม่านนะคะ เพื่ออาบน้ำท่ามกลาง หมู่อะไรอะต้นไม้และเงยหน้ามองแสงดาวได้ คนจะเห็นเราไหมเนี่ยขอลองยืนอาบน้ำตรงนี้หน่อยหุยก็โป๊อยู่นะ <laughs> คืออย่างนี้คือห้องที่เฟิร์นอยู่อะค่ะ เป็นห้องแรกที่ห้องแรกหลังจากที่เราเดินขึ้นมาถึงเนี่ย ทางเดินขึ้นมันจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมทีเนี้ยห้องเฟิร์นอะมันเป็นห้องที่ติดกับทางเดินขึ้นมา เพราะฉะนั้นน่ะ ห้องเนี้ยถ้าอาบน้ำแล้วเปิดม่านหมดแบบนี้นะคะ มันก็จะเห็นเรายืนอาบน้ำเพราะฉะนั้นก็ปิดไว้ดีกว่า อย่างน้อยสักครึ่งนึงก็ยังดี อ่ะปิดหมดแล้วกัน <laughs> โอเค คนไม่เห็นแล้วเพราะเราปิดม่านแล้ว <laughs> ในห้องจะบอกว่าน่ารักมาก ก็จะมีตรงนี้เป็นโซนโซฟานะคะ ห้องนั่งเล่น โซนครัวต่างๆ ซึ่งต้องปลอไว้ตรงนี้เลยว่าโซนตรงนี้อ้อแล้วก็มีฮีเตอร์ด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยคือใช้ไม่ได้จริงนะคะ เพราะว่ามันมาพร้อมกับรถแต่ว่าระบบเนี่ยมันจะไม่ได้รองรับ เพราะฉะนั้นน่ะตรงเนี้ยก็อย่าไปยุ่งกับเขา เราก็ไม่ต้องทำอาหารอยู่แล้ว เพราะว่าที่นี่นะคะ สามารถทานหมูกระทะตอนเย็นได้ ในตู้เขาก็จะมีฮีเตอร์ให้นะคะ นี่เป็นฮีเตอร์เล็กตรงนี้ เอาออกมาเสียบใช้ได้นะคะ ก็เดินเข้ามาเป็นโซนห้องนอนเตียงเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้มีตุ๊กตาให้ด้วย คือดีค่ะ ชอบ ก็มีความเป็นส่วนตัวเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละหลังก็จะอยู่ห่างกันประมาณนึงอย่างหลังเฟิร์นอยู่นี่ใช่ไหมหลังอีกหลังนึงจะอยู่นี่แล้วก็มีอยู่ข้างบนนะ โซนข้างบนข้างบน แต่ละหลังก็จะมี space ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ก็ถึงวันที่เฟิร์นจะต้องกลับกรุงเทพแล้ว คือแบบ ยังไม่อยากกลับเลยเพราะว่าบนนี้นะอากาศดีบรรยากาศดีมากๆเลยอะประทับใจทั้งสองที่เลย แล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนมานะ เพราะมันแบบ มันดีมากเลยอะถ่ายรูปสวยด้วยนะคะ แถมยังไม่ไกลเมืองเชียงใหม่ กล้องมันกิ้งตกค่ะ ขับมาจากเชียงใหม่แค่ประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ก็สามารถที่จะแบบเจอบรรยากาศที่อยู่เหมือนอีกโลกหนึ่งเลย ทั้งอากาศทั้งอะไรต่างๆ นานานะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็อยากจะแนะนำให้มานะคะ ไปละ บ๊ายบาย